วันนี้มาเล่น Free Fire กันนะ แบบ <coughs> เวอร์ชันซอมบี้กันเด้อ โอเค เข้ามาละ <coughs> เดี๋ยวมันก็จะขึ้นช้อยอะไรมาให้ ทำไมกดไม่ได้อะ เป็นเป๊ะอะไร โอเค <coughs> มีตะลอมปี้ เราจะไปบ้านเมืองของตะลอมปี้ แล้วเราก็จะไปฝานมัน หู คน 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 อันนั้นนะ คน คน เราไม่เกี่ยวนะครับ เราอยู่ตัวเรา โอเค โอ้ย ตีทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ ตีเราไหมอ่ะ อู้ ตายยาก โอเค เป็นโพรง
I want to thank Enemy spotted.
Enemy spotted. บอมบอมบี้นี่กู <coughs> เอามาทำเพื่อ เอาเกราะ เอาเกราะ แปะ ตืดตืดตืด เราจะไปบ้านเมืองซอมบี้กัน แล้วเราก็สิใส่สเปรย์อัตโนมัติยิงใส่หน้ามัน กูกะจะยิงหัวให้ดู <coughs> ไม่เป็นไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเผื่อได้ใช้งานอะไรไม่รู้ ไอ้ปืนธนู อ๋อ ยิงมาทำไมใช่ เอาวุธให้กูกิน มันไม่ตาย อยู่วะ <coughs>
Go for the arsenal.
อ้าวหนีทำไม <coughs> อาจจะมีเสียงแหบเล็กนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยปืนนี้มา
Need glue wall.
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันปรับยาก เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด <coughs> เผื่อเลือดน้อย ใช่ศัตรูไหม
Follow me.
ไม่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 ตาม เฮ้ยมันเจอมันเจอมันเจอหนีหนีหนี ขี่รถ จบ เรียบร้อยเพื่อน
Help me.
ไม่ <coughs> ไม่ช่วย ดูนายดิ ยากจากได้ช่วยอยู่
Help me.
เพื่อนมันโดนอะไรอ่ะ
Follow me.
Roger.
Stay alert.
มึงไม่ทำอะไรเลย
อะไรอ่ะ เพื่อนโดนอะไรอ่ะ
Thanks.
เพื่อนตายเพราะอะไร
I need glue wall.
ใช่ไหม พวกตั้งไอวอ <coughs> อะไรเจออะไร อ๋อซอมบี้ อ้าว เสียเวลาพารถมา เดี๋ยวมันจะเบื่อเกินไปตัดไปตอนเจอคน เจอคนขับรถ เจอคนขับรถ ขับรถอีกอะ
Head there.
I need glue wall.
เจอคนขับรถ
I need
Blue wall. Enemy spotted.
เจอคนขับรถ ถ้าไปใส่ก็จะตาย <coughs> ช่างมันอย่างน้อยก็ขอให้ตัวเองรอด <coughs> ไปเลยใส่เลย <coughs> ไม่สนอ่ะ มันจอดอยู่ไหนแล้วจอดตรงนั้น ขี่ต่ำ
Resources here.
ไม่เอาครับ รู้สึก
I want thanks.
มันไปมันไปมันไป <coughs> ได้ skill
Thanks.
เราจะเอาปืนนี้ <coughs> มีแต่ซอมบี้ ไม่สนุก เดี๋ยวตัดไปตอนเจอคนเลย โอเค ฉากนี้แหละ เจอละ เจอจริง ไม่ได้โม้ เจอศัตรูไม่ใช่เจอซอมบี้ แอบแอบแอบก่อน อีฟี่ฟี่วีบอกก่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไง
Enemy spotted.
มันอยู่ตรงนู้น <coughs> ยิงเลย
มึงใครเนี่ย
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน เราจะไม่ไปจุดเดิม เราจะมาจุดเก่าที่เราตาย <coughs> เห็นไหมท้าแต่คนอะตายเลย ท้าแต่คนอื่นตัวเองตายอะ <coughs> ผ่านยัง
Head there.
หนาวแล้ว โอเค บอมบัดดีโลกโลกพอดีโลก วงก่อนเลย ยิงมั่วอย่ายิงมั่ว เอานี้ อะไรเลยเรื่องเพิ่ม <coughs> เฮ้ยกระสุนหมดลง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  ไปเข้าวงเข้าวง เดี๋ยวเอากระสุนก่อน
Go for the arsenal.
เอ๊ะธนูธนู เอาเลย เพื่อนแย่งอ่ะ <coughs> โอ้ยไม่ทัน โอ้ย นี่เลย
Help me!
เดี๋ยวแป๊บนึงคน โอเค อะไรจะระเบิดไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆกูขอเอาตัวเองให้รอด นั่นไงศัตรู <coughs> โอเปตาดอ <coughs> พบศัตรูแล้ว
I need glue wall.
จะตามมาทำไม เพื่ออะไร เพื่ออะไร ต้องการอะไร ว้าย ยากนะมึง ดูกระสุนกูจะตาย กลับกลับกลับ ไปไหน
I need glue wall.
ไอ้นี่คือวอลจะตาย <coughs> เอาตัวเองให้รอดก่อนอย่างแรก
Good job. Thanks.
โอเค โอเค โอ้ กระตุก ไปเลย <coughs> ยังไง อาดำซ้ำ ว้าย มาไม่บอก อะไรของมึงวะ ชาย <coughs> ในศัตรู <coughs> แย่แย่ มึงเพิ่งยิงคนได้คนเดียว ออกมาทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น โชว์สเต็ปยิงไก่ ตาย What a thing.
Thanks.
นี่คือ <laughs> โอเค ติดไอ้วอตั้งไว้เนี่ย เพื่อนตายเพราะคน คนตายเพราะเพื่อน อะไรวะ เฮ้ย ตรงนี้ ตานี้ต้องได้ที่หนึ่ง เพราะมันเหลืออยู่สอง เฮ้ย ตกใจ ตกใจ โอ้ มันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆ ซอมบี้พวกนั้น ปิดไว้เลย ปิดเลย
Head there.
เจ้าต้องการหยัง เจ้าต้องการหยัง เจ้าต้องการยิง เจ้าต้องการหยัง เจ้าต้องการหยัง ขึ้นมา วอ อย่ายิง มึงใครเนี่ย ยิง